เทพพิชิตศึก ตอนตัวประหลาดบนยอดเขา วันเวลาเหล่านี้บุคคลที่รู้สึก ไม่สะดวกที่สุดก็คืออันเซียวเพีย นางเป็นสตรีปลอมเป็นบุรุษ พำนักอยู่ในเสียวเล่มยี่นับว่าไม่เคยมีมาก่อน ดีที่ปึงซ้องยี่คอยดูแลนางตลอดเวลากอบกับมือปีศาจทะเลทรายทราบเบื้องหลังข้อเท็จจริงให้ความช่วยเหลืออีกผู้หนึ่งดังนั้นไม่เผยพิรุธ วันนี้ปึงซ้องยี่และพวกพำนักในวัดเสียวเล่มยี่หนึ่งเดือนสามวัน ภายในวัดเพิ่งฉันอาหารเพลเสร็จสิ้นอันเซียวเพียก็ฉุดลากปึงซ้องยี่ไปยังยอดเขาไทซิกหง ชมดูรังนกที่นางก่อขึ้น ที่แท้วันเวลาที่ผ่านมาแทบทุกสองวันทั้งสองจะขึ้นเขาไทซิกหง อันเซียวเพียอายุเยาว์นิสัยคึกขนอง พบเห็นนกกระจอกสีทองพันหนึ่งบนยอดเขาจึงรวบรวมกิ่งไม้หญ้าแห้งสร้างรังในร่องศิลาเป็นที่อยู่ของนกกระจอก มุ่งหวังให้นกกระจอกฟักไข่ในรัง ปึงซ้องยี่สูงวัยกว่าอันเซียวเพียไม่มากนักพลอยกระตุ้นความคึกขนองของตนดังนั้นรับปากอันเซียวเพียติดตามไปยังยอดเขาไทซิกหง ทั้งสองพอขึ้นสู่ยอดเขาพลันพบว่าไม่ถูกต้อง ปึงซ้องยี่รู้สึกคล้ายมีผู้คนขึ้นเขามาก่อน อันเซียวเพียก็คิดเห็นเช่นนั้นสอดมือไปในร่องศิลา เคลื่อนย้ายรังนกออกมา ในรังนกที่นางก่อขึ้นกลับมีไข่ประหลาดใบเล็กๆสามฟอง เจตนาที่อันเซียวเพียสร้างรังเพราะต้องการให้นกกระจอกออกไข่ในรังเมื่อมีไข่นางสมควรปิติหิ่งลิงโลดจึงถูกต้องแต่นางพอพบเห็นไข่ประหลาดทั้งสามฟองถึงกับหน้าแปรเปลี่ยนไปแทบกลายมือทิ้งรังนกในมือที่แท้ใต้รังนกจัดวางกระดาษขาวแผ่นหนึ่ง นกกระจอกสามารถออกไข่แต่ไม่อาจฟักกระดาษขาวเด็ดขาด ปึงซองอีเห็นอันเซียวเพี้ยหน้าถอดสีรีบสะอึกปลาดมาพอเพ่งตามองต้องงงานวูบกล่าวว่าประหลาดแท้นี่เป็นไข่ที่ผู้ใดทิ้งไว้หรือ ตนเห็นว่าไข่เล็กๆทั้งสามฟองไม่ใช่ไข่ของนกกระจอกสีทองแน่นอน อันเซียวเพี้ยส่ายหน้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบปึงเฮียอาจบางทีมีคนล่านกขึ้นเขามา จับนกกระจอกคู่นั้นไปแล้ว นางรักเอ็นดูนกกระจอกสีทองคู่นั้นยิ่งดังนั้นห่วงใหญ่กังวลความปลอดภัยของนกกระจอกคู่นั้นปึงซองยี่จับตาดูไข่ทั้งสามฟองกล่าวว่า น้องเราท่านดูออกหรือไม่ว่านี่เป็นไข่อะไร อันเซียวเพียส่ายหน้ากล่าวว่าดูไม่ออกคล้ายเป็นไข่ห่านใช่หรือไม่อันเซียวเพียขมวดคิ้วกล่าวว่า แย่แสสนใจว่าเป็นไข่อะไรข้าเจ้าเพียงต้องการนกกระจอกสีทองคู่นั้นปึงซองยี่เห็นสีหน้านางเปี่ยมแววร้อนรุ่มกังวลจึงกล่าว น้องเราพวกเรารออยู่ที่นี้สักครู่อาจบางทีนกคู่นั้นออกไปหาอาหาร อันเซียวเพียขบคิดเล็กน้อยพลันเก็บไข่ทั้งสามใบ วางไว้ในพงหญ้าข้างเคียงกล่าวว่าปึงเฮียพวกเรารออยู่ที่นี้หากแม้ไข่นี้เป็นของนกกระจอกสีทองคู่นั้นพวกมันกลับไม่เห็นไข่ย่อมต้องบินค้นหาหากแม้พวกมันไม่มีความเคลื่อนไหวใดแสดงว่าเป็นคนนำมาทิ้งไว้ ปึงซองนี้คำนึงในใจความคิดนี้ไม่เลวแต่เกรงว่านกคู่นี้ถูกคนหยิบจากไปไม่กลับมาแล้ว ในใจครุ่นคิดเช่นนั้นแต่ไม่บอกจากปากกล่าวว่า ตกลงพวกเรารอสักครู่หลังหินใหญ่ข้างเคียงมีถ้ำกำบังลมแห่งหนึ่ง ทั้งสองจึงหันกายเดินเข้าไป เพิ่งเหยียบย่างเข้าถ้ำล้วนตะลึงลานอยู่กับที่ ถ้ำศิลานี้ปกติเวิ้งว่างเปล่า แต่ตอนนี้ในถ้ำนอนทอดกายด้วยคนผู้หนึ่ง ถ้ำศิลาแม้มืดครึ้มแต่ทั้งสองมีสายตาคมกล้า มองปราดเดียวก็ดูออกว่าคนนอนทอดกายในถ้ำเป็นชายชราผมเผ้ายุ่งเหยิงหน้าหม่อมแหม่มเสื้อผ้ายับย่นไม่เรียบร้อยผู้หนึ่ง อันเซียวเพียแม้มีขวัญกล้าแข็งแต่พอพบเห็นตัวประหลาดในสถานที่เช่นนี้อดอุทานออกมาไม่ได้ เสียงอุทานครั้งนี้คล้ายปลุกชายชราที่หลับสนิทตื่นขึ้นมา เห็นมันอ้าปากหาวลุกขึ้นนั่งช้าๆเหลือบมองทั้งสองแวบหนึ่งไม่กล่าวว่ากระไรล้มกายลงนอนดังเดิม ปึงซองนี้ตื่นเต้นสงสัยยิ่งคำนึงในใจ คนผู้นี้ไฉนเยือกเย็นปานนี้มิหนำซ้ำพอพบเห็นพวกเรา ปราศจากท่าทีตื่นเต้นสงสัยแม้แต่น้อย ขณะครุ่นคิดได้ยินอันเซียวเพียวร้องว่า นี่ท่านเป็นใครไฉนมานอนหลับในที่นี้ ชายชราประหลาดขมวดคิ้วแค่เสียงดังเฮ้อลุกขึ้นนั่งอย่าเกลียดคร้าน เบิกตาจ้องมองทั้งสองแต่ยังไม่กล่าววาจาอันเซียวเพียร้องโพ่ว่า ท่านไฉนไม่กล่าววาจาหรือว่าเป็นใบ้ ปึงซองนี้กลับสังเกตพบเรื่องประการหนึ่งที่แท้ใต้ร่างของชายชราประหลาด วางทับกระบี่เล่มหนึ่งเพียงดูจากฝักกระบี่แสดงว่าเป็นศัสตราวุธวิเศษเล่มหนึ่ง ฝ่ายตรงข้ามเมื่อครอบครองกระบี่วิเศษเล่มนี้แสดงว่าต้องเป็นยอดฝีมือในยุทธจักร ดังนั้นอันเซียวเพียพอกล่าวจบปึงซองนี้จึงกล่าวเบาๆน้องเราไม่อาจเสียมารยาทประสานมือต่อชายชราประหลาดเอ่ยสืบต่อ ผู้ยาวปึงซองนี้ขอคารวะผู้อาวุโส ชายชราประหลาดกล่าวเสียงเย็นชา เอียเท้าคำด่าโดยที่ยังไม่แต่งงาน นางนี้เป็นอะไรกับเจ้าคนผู้หนึ่งหากตกแต่งพัญญาดุร้ายเช่นนี้ยายไม่ใช่เคราะห์ร้ายยิ่ง ชายชราเอ่ยปากกลับกล่าววาจาเช่นนี้อันเสื้อเพี้ยถึงกับหน้าแดงฉานสดใส ปึงซองอีรู้สึกเหนือความคาดหมาย แม้แต่เจ้าสำนักเสียวลิมและหัวหน้าพรรคยาจก ยังดูไม่ออกว่าอันเซียวเพียเป็นสตรีปลอมเป็นบุรุษ ชายชราประหลาดมองประหลาดเดียวก็ดูออก แสดงว่าชายชรามีสายตาคมกล้าจริงๆ ในใจแม้ตื่นตระหนก ปากยังกล่าวว่า อันเซียวเพียโกนี้ผู้นี้ไม่ใช่ ตนความจริงคิดบอกว่านางไม่ใช่ภรรยาของตน แต่พอเห็นท่าทีขวยเขินเอียงอายของอันเซียวเพียรีบก้ามกลืนวาจาไว้ ชายชราประหลาดกล่าวว่า เป็นอันโกเนียหรือ หมายความว่านางไม่ใช่ภรรยาของเจ้าหรือ ไม่ใช่ ตนรู้สึกชายชรานี้ประหลาดพิกลยิ่ง นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น มันกลับซักไซ้ถามไถ่ อย่าว่าแต่เรื่องนี้ไม่เพียงสร้างความอับอาย แก่อันเซียวเพียแม้แต่ตนก็รู้สึกกล้ากระวน ชายชราประหลาดคล้ายไม่สังเกตเห็นท่าทีไม่สบายใจของปึงซองยี่เหลือกตากล่าวว่า พวกเจ้ามาทำอะไรในที่นี้หรือเข้าใจว่าที่นี้ไม่มีคน คิดมา ปึงซองยี่ทราบดีว่าฝ่ายตรงข้ามหากกล่าวต่อ คงเป็นวาจาระคายหูรีบกล่าวว่า ผู้อาวุโส ชายชราประหลาดช้อนตาขึ้นสองตาสาดประกายวูบดุจสายฟ้ากล่าวว่า เรื่องอันใดหรือผู้อาวุโสสามารถบอกชื่อฉายาหรือไม่ ชายชราประหลาดกระโดดปราดขึ้นร้องว่าพวกเจ้าอย่าเพิ่งถามฉายาเล่าหูกลับเป็นพวกเจ้าไฉนมายังยอดเขาไทซิกฮงหรือ ปึงซองงี้คำนึงในใจนั่นประหลาดแท้พวกเราไม่ได้ถามมันไฉนมาที่นี้มันกลับถามพวกเราก่อน แม้ครุ่นคิดเช่นนี้ปากยังกล่าวว่า ตอนนี้ผู้ยาวพำนักในเสียวลี่มายังที่นี้ทุกวันชายชราประหลาดร้องว่าพวกเจ้ามายังที่นี้ทุกวันหรือมิผิดเช่นนี้เป็นว่าเล่าหูมาหลังพวกเจ้าหรือปึงซองยี่ยังไม่อาจกล่าวเช่นนั้นกล่าวว่าผู้โสเพิ่งมายังที่นี้ในวันนี้หรือฮ่าฮ่าเด็กน้อยเข้าใจว่าเล่าหูเพิ่งขึ้นเขาไทซิกคงเป็นครั้งแรกหรือหรือว่าไม่ใช่ย่อมไม่ใช่ปึงซองยี่ความจริงก้มศีรษะอยู่ด้านข้างไม่กล้ากล่าววาจายามนี้พอฟังจากปากคำของชายชราประหลาดคล้ายพำนักบนยอดเขาไทซิกหงอดกล่าวไม่ได้อย่างนั้นหลายวันนี้ไฉนไม่เห็นท่านหรือ เล่าหูลงจากไทซิกหงครึ่งปีเมื่อคืนเพิ่งกลับมาปึงซองยี่กล่าวว่าที่แท้ผู้โสลงจากเขาไปท่องเที่ยว ชายชราประหลาดกล่าวว่า ท่องเที่ยวอันใดเล่าหูลงจากเขาครั้งนี้เพื่อสอหาวัตถุล้ำค่าที่ยากพบพานชนิดหนึ่งแย้มยิ้มอยากปิติลิงโลดเอ่ยสืบต่อ นับว่าฟ้าดินไม่สร้างความผิดหวังแก่ผู้ยึดมั่นในที่สุดเล่าหูสามารถหาพบ ปึงซองยีรู้สึกชายชราอายุสูงวัยแต่น้ำคำและท่าทียังเปิดเผยบริสุทธิ์จึงกล่าวผู้โสสอหาของล้ำค่าใดหรือ วาจาพอเป่งจะปากรู้สึกไม่ถูกต้อง ลองคิดดูฝ่ายตรงข้ามกระทั่งชื่อแท้ยังไม่ยอมบอกฉะไหนยินยอมบอกของพิเศษที่สอหาเป็นเวลาครึ่งปีต่อตน มีค่าชายชราประหลาดหัวเราะฮาฮากล่าวว่า ของล้ำค่านั้นหรือบอกไปไม่คู่ควรกับการเอ่ยถึงอันเซียวเพียงคงงานวูบสอดคำขึ้น เมื่อเป็นของล้ำค่าย่อมคู่ควรกับการเอ่ยถึงมิเช่นนั้นจะไหนนับเป็นของล้ำค่า เล่าหูยึดถือเป็นของล้ำค่าแต่ในสายตาผู้อื่นอาจปราศจากราคาค่างวดแม้แต่น้อย อันเซียวเพียเพิ่งเข้าใจความหมายในวาจามันกล่าวว่า มิทราบเป็นของล้ำค่าใดหรือ นกประหลาดพันพิสดารอันเซียวเพียฉุกคิดขึ้น ใช่แล้วไข่ในรังนกสามฟองนั้นคงเป็นชายชราผู้นี้ สอหามาขณะครุ่นคิดชายชราประหลาดเพ่งตาจ้องจับมายังคนทั้งสองกล่าวว่า เล่าหูมีเรื่องหนึ่งสมควรขอบใจพวกเจ้าปึงซ้องยิ่งองค์งานวูบคนหนึ่งในใจ พวกเราไม่เคยพบหน้ามันมาก่อนมันจะไหนมีเรื่องคิดขอบใจพวกเราหรือ ดังนั้นอดถามไม่ได้ผู้โสหมายถึงเรื่องใดหรือชายชราประหลาดกล่าวว่า เล่าหูพอเลี้ยงนกกระจอกทองพันพิสดารคู่หนึ่งอยู่บนยอดเขาไทซิกโฮงเล่าหูกลับมาครั้งนี้พบว่ามีคนสร้างรางให้กับพวกมันคงเป็นฝีมือของพวกเจ้ากระมัง ปึงซองยี่ตากระจ่างวูบกล่าวว่าที่แท้นกคู่นั้นเป็นผู้โสเพาะเลี้ยงไว้หรือ มีผิดพวกเจ้าอย่าได้ดูแคลนนกกระจอกทองคู่นั้นละ เล่าหูเพาะเลี้ยงดูพวกมัน ทุ่มเทความภาคเพียรพยายามไปไม่น้อย ซึ่งความจริงไม่ต้องให้ชายชราบ่งบอกทั้งสองก็คาดเดาได้ว่าคิดเพาะเลี้ยงนกกระจอกทองบนยอดเขาไทซิกหง หาใช่เรื่องง่ายดายไม่อันเสียเพียกล่าวว่า ผู้ยาวคาดเดาได้แต่แรกว่านกกระจอกทองคู่นั้นเป็นสัตว์ปีกมีเจ้าของ ชายชราประหลาดกล่าวว่า เจ้าคาดเดาได้แต่แรก ซึ่งความจริงอันเสียเพียไหนเลยคาดเดาได้เพียงเห็นว่าเมื่อไม่อาจครอบครองนกกระจอกทองคู่นั้นมิสู้บอกว่าคาดเดาได้แต่แรกจะได้สบายใจขึ้นที่แท้นองชมชอบนกกระจอกทองคู่นั้นยิ่งพอฟังว่าเป็นสัตว์ปีกมีเจ้าของอดลำบากใจไม่ได้ชายชราประหลาดหยุดเล็กน้อยไม่ได้ยินอันเซียวเพียตอบคำจึงเอ่ยสืบต่อ โกเนียเจ้าชมชอบนกกระจอกทองของเล่าหูคู่นั้นกระมัง อันเซียวเพียก้มศีรษะกล่าวว่าชมชอบยิ่งเล่าหูหากำนันให้โกเนียยินยอมรับไว้หรือไม่ อันเซียวเพียแทบไม่เชื่อหูตัวเองถามย้ำว่า เป็นความจริงหรือ เล่าหูย่อมไม่หลอกลวงคนเพียงแต่ เหลือบมองอันเซียวเพียแวบหนึ่งเอ่ยสืบต่อ เล่าหูมีเงื่อนไขประการหนึ่ง อันเซียวเพียใจเต้นระทึกตูมตามก่อนหน้านี้นางคิดหนามนกกระจอกทองทั้งคู่กลับวัดไปเลี้ยงดูแต่ได้รับการทัดทานจากปึงซ้องยี่ให้สะสาวเรื่องราวเฉพาะหน้าก่อนค่อยนำนกไป ตอนนี้พอฟังว่าชายชราประหลาด ยินยอมกำหนัดนก ประหลาดพันพิสดารคู่นี้ให้ย่อมมีโลดยินดียิ่งรีบถามว่า เงื่อนไขอันใดหรือ ชายชราประหลาดกล่าวว่า โกนี้เห็นไข่ในรังนกทั้งสามฟองแล้วกระมัง เห็นแล้ว รอจนนกกระจอกทองทั้งคู่ฟักไข่ทั้งสามฟองเป็นตัว โกนี้ค่อยนำนกไปได้อันเซียวเพียตอนแรกเข้าใจว่า มันต้องเสนอเงื่อนไขยากเย็นพอฟังว่าเป็นเช่นนี้จึงกล่าว นั่นย่อมแน่นอนปึกซองยี่ที่ด้านข้างคำนึงในใจ หากแม้ของล้ำค่าที่ผู้โสท่านนี้ลงจากเขาไปสอหาเป็นไข่สามฟองนี้นกที่ฟักจากไข่ทั้งสามฟอง คงเป็นพันพิสดารยิ่งกว่า พอที่คิดอดกล่าวไม่ได้ ผู้โสไข่ทั้งสามฟองนั้นเป็นท่านสอหามาหรือ ชายชราประหลาดกล่าวว่า มีผิดเล่าหูใช้เวลาหกเดือนค่อยหาพบไข่สามฟองนี้จากแดนน้ำแข็งแถบปักไคทะเลเหนือ ผู้โสไข่ทั้งสามฟองพอฟักเป็นตัวคงไม่ใช่นกกระจอกทองกระมัง ชายชราประหลาดกล่าวว่า ไม่ใช่หากฟักเป็นนกกระจอกทองเล่าหูใหญ่ต้องทุ่มเท ความภาคเพียรพยายามเช่นนั้น ระบายลมหายใจยาวๆแล้วเอ่ยสืบต่อ ไข่ทั้งสามฟองนี้เป็นวัตถุที่ยากจะพบพานต่อให้เล่าหูทุ่มเทความภาคเพียรพยายามเช่นนั้นก็คู่ควรยิ่งอันเสียเพียถามว่าผู้โสไข่ทั้งสามฟองพอฟักเป็นตัวไม่ทราบเป็นนกน้อยใด ชายชราประหลาดพอฟังเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่าโกเนี้ยไข่เหล่านั้นเล็กยิ่งใช่หรือไม่ อันเซเปียเห็นมันไม่ตอบคำกลับย้อนถามเช่นนี้ต้องงงงันวูบจึงกล่าวมีผิดไข่นั้นเล็กยิ่งแต่เราหูบอกไปเกรงว่าโกนี้ไม่เชื่อเพราะเหตุใด เนื่องเพราะไข่ทั้งสามฟองแม้เล็กยิ่งพอฟักเป็นตัวกลับใหญ่ไม่น้อยอันเซเปียส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า ไข่สามฟองฟักเป็นนกอะไร เป็นกระเรียนอันเซียเพียเบิกตาจุกลมกว้างกล่าวว่ากระเรียนวิเศษหรือมิผิดอันเซียเพียเหลียวหน้ามาอย่างปึงซองนี้ถามว่า ปึงเฮียท่านเคยเห็นไข่นกกระเรียนวิเศษหรือไม่ปึงซองนี้ส่ายหน้ากล่าวว่า ไม่เคย อันเซียเพียกวาดตามาอย่างชายชราประหลาดกล่าวว่าผู้โสใช้เวลาครึ่งปีหาไข่กระเรียนมาเพียงสามฟองไม่กลัวผู้อื่นหัวเราะเยาะท่านว่าโง่งมหรือชายชราประหลาดร้องดังๆว่า ผู้ใดกล้าหัวเราะย่อเล่าหูเอียเท้าเข้าใจว่าไข่ของนกกระเรียน ฟ้าพันพิเศษนี้หาได้ง่ายดายนักหรือ เป็นไรนี่เป็นไข่ของกระเรียนฟ้าหรือมิผิดอย่างนั้นยิ่งไม่น่าประหลาดแล้ว ชายชราประหลาดถึงตาร้องว่าไม่น่าประหลาดหรือเอียเท้าในชีวิตเจ้าเคยเห็นกระเรียนฟ้ามาเท่าใด และผู้โสเคยเห็นมาเท่าใดหรือ ในชีวิตเล่าหูเห็นมาสี่ครั้ง อันเซียวเพียหัวเราะกิ๊กออกมากล่าวว่า ข้าพเจ้าวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าครั้งผู้โสเห็นว่ามากหรือไม่ ชายชราประหลาดงงงานวูบจึงกล่าว หรือโกนี้เลี้ยงกระเรียนฟ้าหรือ ใกล้เคียงยิ่ง เรื่องนี้เล่าหูไม่เชื่อ ผู้โสไม่เชื่อก็แล้วกันไป ปึงซองยี่ที่ด้านข้างรอบหัวเราะเข้าในใจ ดูท่าทีผู้โสท่านนี้หลงกล น้องแซ่อันแล้ว ได้ยินชายชราประหลาดกล่าวว่า โกนี้เคยเห็นกระเรียนฟักไข่หรือไม่ อันเซเพียตอบว่า เคยเห็นมิทราบฟักอย่างไรหรือ เรื่องนี้ผู้เยาว์ไม่ทราบชัด ชายชราประหลาดงงงานผู้กล่าวว่า โกนี้ไม่ทราบหรือ ตอนที่กระเรียนฟ้าฟักไข่มีผู้อื่นคอยดูแล ดังนั้นผู้เยาว์ไม่ทราบ ฟังว่ากระเรียนฟ้าไม่ฟักไข่เองไม่ทราบเป็นความจริงหรือไม่ อันเซเพียกล่าวว่า ย่อมเป็นความจริงไม่เช่นนั้นเอี้ยเอี้ยข้าพเจ้ายังต้องเลี้ยงกระเรียนพันธุ์อื่นอีกมากมาย เอ่ยถึงตอนนี้คล้ายรู้สึกตัวพลั้งปากไปร้องโพว่า ผู้โสท่านคิดล้วงถามความลับจากข้าพเจ้าหรือ ชายชราประหลาดเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่า ไม่จะเป็นเล่าหูเข้าใจแล้ว หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ เมื่อครู่เด็กน้อยนั้นบอกว่าโกเนียแซ่อันหรือ อันเซเพียเชิดปากน้อยๆกล่าวว่ามิผิดเป็นไรหรือ เล่าหูมิสายผู้หนึ่งแซ่อันเช่นกันไม่ทราบโกเนียรู้จักหรือไม่ ผู้โสลองบอกมาฟังดูโพ้นทะเลตังไฮมีเกาะเทียนซิมเต้าสายของเล่าหูเป็นประมุขเกาะเทียนซิมเต้าโกเนียคงรู้จักกระมัง